สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับสาระสุขภาพดีๆในรายการอโรคาวาไรตี้นะคะ ทุกวันนี้ค่ะไม่ว่าฟ้ารุ่นรุ่งจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็มีคำฮิตติดกระแสลมบนอย่างคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระนี้นี่แหละค่ะที่เป็นตัวที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ และด้วยการที่เซลล์เราไม่เสื่อมเนี่ยแหละค่ะทำให้ริ้วรอยแห่งวัยมันก็เลยเกิดช้า และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายต่างๆ อย่างโรคมะเร็งด้วยล่ะค่ะ และทีนี้คุณผู้ชมอยากทราบไหมล่ะคะว่าเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระนี้สามารถพบได้ที่ไหนกันบ้าง ร่างกายของเราสามารถสร้างได้เองหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าไปหาคำตอบกันค่ะในรายการอโรคาวาไรตี้ค่ะ
สารต้านอนุมูลอิสระคือสารที่ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้พวกอนุมูลอิสระก่อตัวขึ้นค่ะ โดยจะทำการยับยั้งปฏิกิริยาลูกโซ่ของอนุมูลอิสระ และก็หยุดการก่อตัวใหม่ของอนุมูลอิสระ ช่วยซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากตัวอนุมูลอิสระที่ไปทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกาย รวมทั้งช่วยกำจัดและแทนที่โมเลกุลที่ถูกทำลายไปค่ะ อนุมูลอิสระที่ว่านี้เป็นสารพิษต่อเซลล์ในร่างกายเราค่ะ ถ้ามีมากในเซลล์ก็เป็นอันตรายได้ โดยจะทำลาย ดี เอ็น เอ เยื่อหุ้มเซลล์ และมีผลต่อการเกิดโรคเรื้อรังชนิดไม่ติดต่ออย่างมะเร็งร้าย ที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกเป็นอันดับต้นๆค่ะ เจ้าอนุมูลอิสระนั้นนะคะ สามารถผลิตขึ้นเองในร่างกาย โดยได้จากการหายใจจากขบวนการเผาผลาญภายในร่างกายตลอดเวลาส่วนปัจจัยภายนอกก็เช่นได้รับจากแสงแดด รังสี ยู วี ควันจากท่อไอเสีย มลพิษในอากาศ ฝุ่น ควันบุหรี่ แอลกอฮอล์ สารเคมีในอาหาร และอาหารที่ไม่เกรียมค่ะ ยิ่งเมื่ออายุมากขึ้นประสิทธิภาพในการกำจัดอนุมูลอิสระก็ยิ่งน้อยลง ซึ่งหากร่างกายไม่สามารถขจัดได้ทันที ก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพได้ค่ะเราสามารถป้องกันอนุมูลอิสระเหล่านี้ได้นะคะ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง ซึ่งแหล่งอาหารที่พบได้นั้นก็มีมากมายค่ะ เช่นวิตามินซีในผักและผลไม้ วิตามินเอในผักใบเขียว ตับและไข่แดง รวมไปถึงวิตามินอีที่มีอยู่ในน้ำมันจากจมูกข้าวญี่ปุ่น และข้าวสาลีด้วยค่ะในน้ำมันจมูกข้าวญี่ปุ่นและข้าวสาลี มีสารอาหารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งมากกว่าพืชทุกชนิดเท่าที่มีการค้นพบในเวลานี้ ซึ่งช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลก และก็เป็นที่น่ายินดีค่ะที่ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่าหากได้รับสารอาหารที่มีอยู่ในน้ำมันจมูกข้าวเข้มข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระแสเลือดในร่างกาย จะช่วยรอดพ้นจากการเป็นโรคมะเร็ง แม้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วก็ช่วยได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นผู้ที่สุขภาพดีทั้งหลาย ก็ควรรับประทานน้ำมันจมูกข้าว เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไป ส่วนผู้ที่ป่วยแล้วก็ควรรับประทานน้ำมันจมูกข้าว ซึ่งการรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะช่วยให้ระบบแอนตี้ออกซิแดนต์ของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็จะช่วยป้องกันมะเร็งร้าย ไม่ให้มาทำลายร่างกายของคุณได้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็ทราบกันแล้วนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระสามารถพบได้จากพืชผักผลไม้หลายๆชนิดเลยล่ะค่ะ แต่ พืชผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปนั้น คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไม่มีสารพิษ หรือว่าสารตกค้างปนเปื้อนมาด้วย เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจทั้งสะดวกและก็ปลอดภัยปราศจากสารปนเปื้อนแน่นอนนะคะ ต้องลองเลือกรับประทานค่ะ น้ำมันจมูกข้าว น้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลี Uni Rice ค่ะ ที่ผ่านการรับรองจากออ ยอแล้วจริงๆนะคะ ในวันนี้ค่ะ รายการของเราคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ในอโรคาครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หก หก สี่ สี่ เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ